สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ 25 นะคะ ตุลาคม 2566 เนาะ สูตรหวยคุณยายมาแล้วนะคะ ก็มาชมกันนะคะเลขสูตรเนาะเดี๋ยวสูตรก็จะขึ้นให้นะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าแอดก็จะขออนุญาต อ่านเฉพาะที่คุณยายเจาะเน้นมานะคะ สูตรก็ลงให้เผื่อใครอยากดูเนาะ สักครู่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ สูตรหวยก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะผลออก 4684 87 นะคะสูตรคุณยายก็เจาะเน้น 6 ชุดคุณยายลดลงนะคะ ก็มา 8778 เนาะ87 นั่นแหละเนาะ อ่ะ มาดูงวดนี้นะคะ เน้นๆเลย ใครชมสูตรก็แคปไว้นะคะ เพราะว่าวิธีดูก็คือตัวเลขใน 3 สูตรชนกันเยอะ แล้วก็คุณยายก็เจาะเน้นมานะคะ มาดูกันนะคะ คุณยายให้เด่น 9 และ 8 นะคะ งวดนี้เด่น 9 และ 8 นะคะ ก็จะมี 98 95 นะคะ ก็จะมี 03 70 45 88 นะคะ ใครชอบเบิ้ลก็จะมี 88 นะคะนะที่คุณยายให้มาเนาะ อ่ะ น่าจะเบิ้ลอยู่นะ แอดก็ชอบอยู่นะคะเลขเบิ้ลแต่แอดให้คนละตัวกับคุณยาย ก็ฝากสูตรแอดเลด้วยนะคะ เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองเนาะ แล้วก็เพราะว่าหลายสูตรหลายเซียนหลายท่านนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ ขอบพระคุณมากๆนะใครที่เข้ามาติดตามสูตรหวยคุณยายนะคะ ก็ขอให้มีโชคนะไม่ย้ำตัวเลขเนาะก็แคปไว้ดูนะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเนาะเวลาลงแนวทางลงไปนะคะ ก็ฝากสูตรหวยรัฐบาล สูตรหวยฮานอยของแอดด้วยทุกครั้งนะคะ